ถ้ามี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในสิงคโปร์จะทำอะไรดี มา มาดูค่ะ อย่างแรกนะคะนอนให้พอ แล้วปายก็เลือกที่จะมา Garden by the Bay แต่ก่อนปายอ่ะเคยมาสิงคโปร์บ่อย แล้วก็เคยอยู่อยู่ช่วงหนึ่งด้วยนะคะ แต่ว่าไม่เคยเข้าไปใน Garden by the Bay เลย เคยแต่ดูข้างนอกก็เลยเป็นความฝันอย่างหนึ่งนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็เริ่มต้นวันด้วยการกินข้าวในทางผ่านที่เราไป Garden by the Bay นี่แหละค่ะ จะเป็นอะไรไปไม่ได้นะคะ นอกจากอาหารไทยค่ะ แล้วก็ระหว่างทางเดินมันค่อนข้างจะงงนิดนึงนะทุกคน ให้พยายามดูป้ายไปนะคะ แล้วก็มันร้อนมากอย่าลืมพกพัดลม แล้วก็แต่งตัวให้มันไม่ต้องหนาจนเกินไปแบบปายนะคะ และนี่แหละวิวข้างนอก Garden by the Bay นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไป และข้างในจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ซึ่งที่แรกที่ปายเลือกเข้ามานะคะ จะเป็นโซน Flower Dome นะคะ เป็นโซนที่รวมดอกไม้นานาชนิด การตกแต่งเขาค่อนข้างเวอร์วังเลยทีเดียวนะคะ แต่คนอย่างเรานะคะ เที่ยวได้สักพักก็ต้องนั่งพักขาแป๊บหนึ่ง ต่อไปไปที่ Cloud Forest อันนี้ปายชอบมาก ตอนนี้มีธีม Jurassic อยู่ด้วยนะคะ แล้วก็ระวังนะ ระวังน้ำตกหกใส่แบบนี้นะคะ แล้วก็ดูหน้าตาปายนะคะ มาเจอไอ้เจ้า T-Rex ซึ่งมันแบบว่า อุ๊ย เหมือนจริงอยู่นะทุกคน มันทำได้แบบว่าเวอร์วังอลังการมาก แล้วก็อันนี้จะเป็นคริสตัลนะคะที่แบบว่าวิบวับวิบวับ ข้างในนะคะก็จะเป็นแบบดิจิตอลดอกไม้อะไรอย่างนี้นะคะ เราก็เดินเล่นได้เย็นๆ หนีความร้อนของสิงคโปร์เข้ามาอยู่ข้างในเย็นๆ วันนี้เราก็จะจบวันกันไปด้วยมาม่านั่นเองค่ะ เออ